สวัสดีค่ะ วันนี้ซินก็จะมาเล่าเรื่อง เกี่ยวกับสุขภาพ เกี่ยวกับตัวเองนะคะ ก็ เมื่อเดือนที่แล้ว ซินไปตรวจสุขภาพนะคะสุขภาพประจำปี ก็คือเกี่ยวกับ ประกันสุขภาพประกันชีวิตอะไรพวกนี้นะคะเราก็ต้องไปตรวจสุขภาพประจำปีกันนะคะ ซินก็ไปเจอ สิ่งที่เกินความคาดหมายนะคะเกินความคาดหมายคือซินอะทำหน้าอกซินทำหน้าอกมาจากไทยนะคะทำเมื่อตอนประมาณอายุ22แล้วก็มาแก้อีกทีเมื่อตอนประมาณอายุ30ประมาณนี้ค่ะ28 29 30อะไรประมาณเนี้ย แล้ว ซินทำหน้าอกจากไทยมา2รอบนะคะก็ เมื่อเดือนที่แล้วน่ะก็มาเจอว่าซิลิโคนซินซึมออกมา ซิลิโคนซึมนะคะตอนแรกซินคิดว่ามันเป็นผังผืดเกาะเพราะว่าหน้าอกซินมัน ข้างหนึ่งแข็งกว่าอีกข้างหนึ่งแต่จริงๆแล้วน่ะ ถ้าจับธรรมดานะจะไม่แข็งนะคะไม่ได้แข็งแบบเกินที่จะรับรู้ได้นะคะคือมันไม่ได้แข็งเกิน ผิดปกตินะคะ มันก็ในระดับที่คนทำศัลยกรรมมา แต่ ข้างนี้มันจะแข็งกว่าข้างนี้นะคะข้างซ้ายเนี่ย เขาก็เลยไปตรวจ สแกนใส่เจลสแกนดูก็บอกว่า มีผังผืดเกาะนะคะมีผังผืดเกาะ หรือแล้วก็ ผิดรูปนะคะนมข้างซ้ายผิดรูป ซิลิโคนผิดรูปแล้ว คาดว่าซิลิโคนอาจจะซึมออกมา อยู่มาซึมอยู่ตามกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไปทำ TC สแกน นมก็บอกว่าเอ๊ะซิลิโคนก็ไม่ได้ซึมนะแต่ซิลิโคนผิดรูปแล้วก็มีผังผืดเกาะ ผังผืดยึด ผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเมื่อวานก็ไป พบหมออีกพบหมอด้านเต้านมโดยเฉพาะ หมอก็บอกว่าซิลิโคนมันซึมออกมาแล้วอาจจะไปอยู่ปอด ไปอยู่ที่ปอดโอ้โหก็เป็นเรื่องเป็นราวซินหงุดหงิดมากนะคะไปเจอ3หมอแล้ว ก็ วนเวียนอยู่แต่กับฟังคำพูดหมออยู่นั่นนะคะสามีน่ะซินก็บอกโอ๊ย ผ่าตัดสักทีเถอะฉันรำคาญละ จะทำอะไรก็ทำอย่ามานั่งฟังหมอพูดเลยหมอก็พูดซิลิโคนซึมซิลิโคนซึมก็ทำซะเถอะอะไรอย่างเงี้ย ซินก็เกิดประเด็น ที่บ้านอีกนะคะเกิดประเด็นที่บ้านอีก แล้วทีเนี้ย ก็ต้อง ทำการผ่าตัดเปลี่ยนซิลิโคน ซินก็มานั่งคิดคือ ก็มานั่งพูดอีกว่า สามีน่ะสามีซินไม่ชอบศัลยกรรมเนาะ แต่ซินน่ะเป็นเจ้าแม่ศัลยกรรม ซินก็มานั่ง ปรับทัศนคติแกว่า เราซินน่ะเป็นคนศัลยกรรมมาตั้งแต่แรก เป็นคนที่อยู่ได้เพราะศัลยกรรม feeling มันเติมเต็มความรู้สึกตัวเองเพราะศัลยกรรมมาเติมเต็มความรู้สึกตัวเองมันอยู่ไม่ได้ถ้า คนเคยมีหน้าอกแล้วจะให้มันไม่มี มันอยู่ไม่ได้ ซินก็ เนี่ยค่ะคือสิ่งที่เป็นปัญหาอีกอันนึง คือเป็นปัญหาเข้ามาทำให้กระทบ ความรู้สึก คือ การจะผ่าตัดหน้าอกเกาหลีเนี่ย10 ล้านวอน แน่ๆล่ะค่ะ10 ล้านวอนแน่ๆล่ะ แล้วก็ต้องเปลี่ยนด้วยราคาเปลี่ยนราคาผ่าตัดราคาเอาออกนู่นนี่นั่นเยอะไปหมด มันก็ต้องใช้เงิน แต่ทีเนี้ยตัวซินเองน่ะมีอยู่แล้ว12 ล้านวอนนะคะมีเงินของตัวเองอยู่แล้ว ก็คิดว่าจะต้องใช้เงินตัวเองเพื่อที่จะมาเปลี่ยนหน้าอกตัวเองนี่แหละค่ะ แต่เงินตรงนั้นน่ะเราก็อยาก คือ ภายในปีนี้ จริงๆแล้วน่ะซินอยากทำตาก่อนที่จะ แต่มันมีเคสนมเข้ามามันก็เลยต้องกลายเป็นต้องทำนมก่อน แต่จะให้เอาออกคือค่าผ่าตัดเนี่ยมันจะเป็นค่าผ่าตัด นม เอาออกไปเลยแล้วไม่ต้องใส่ใหม่มันก็จะอีกราคาหนึ่งนะคะเอาใส่ใหม่เนี่ยมันก็ อีกราคาหนึ่งดังนั้นน่ะ ซินก็คิดว่า ถ้าไม่ใส่ ตัวเองจะอยู่ได้ไหม เหมือน ถ้าไม่ใส่แล้วตัวเองจะดำรงชีวิตโดยที่ไม่หนอแหนไม่ง้องแงงได้ไหมไม่ได้แน่นอนไม่นอย ไม่หนอแหนไม่ง้องแงงไม่นอยอะไรอย่างเงี้ยนะคะในชีวิต ที่จะก้าวต่อไปอ่ะได้ไหม ซินก็คิดว่าไม่ได้แน่นอน ซิน เหมือนชีวิตมันขาดหายอะไรไปแล้วมันไม่ได้เติมเต็มฟีลลิ่งตัวเอง มันจะอยู่เหมือนไม่มีชีวิตชีวาเหมือนไม่มีชีวิตชีวา คือ ชีวิตซินมันไม่ได้มีอะไรโฟกัสมากมายที่จะให้มีความรู้สึกว่า เป็นคนเต็มคนน่ะ ซินอยู่ได้จริงๆนะซินอยู่ได้จริงๆเพราะศัลยกรรม มันได้เติม feeling ตัวเองมันเป็นสิ่งที่ชอบมันเป็นสิ่งที่ชอบ ดังนั้นน่ะ เราจะทำยังไงให้คนที่ไม่ชอบเนี่ยสามีเราเนี่ย มัน คล้อยตามไปกับเราได้ ซิน บางทีก็เหนื่อยนะคะพูดกับคนที่มันเห็นเรื่องนี้มัน คนที่ ไม่ได้เห็นเรื่องนี้เป็นสิ่งสำคัญในชีวิตอะ แล้วจะไม่ให้เขามาเปลี่ยนความรู้สึกมาเหมือนเราอย่างเงี้ย มันยากมาก ซินก็บางทีซินก็เหนื่อยใจอะเหนื่อยอะ มันไม่ใช่เรื่องเงินแต่มันเป็นเรื่อง feeling มันเป็นเรื่อง feeling ของตัวเอง ต่อให้ซินมีเงิน ในธนาคารผัวจะเติมให้แบบ50 ล้านวอนอย่างเงี้ย50 ล้านวอนเออนะ ถ้าเธอไม่ทำเนี่ยฉันให้ปลอบเงินปลอบใจเธอซินไม่เอาด้วยซ้ำซินไม่เอา ซินไม่ได้ เงินมันไม่ได้เติมเต็ม feeling ความรู้สึก เนี่ย ซินบอกว่า ฉันไม่เอาหรอกเงินเธอน่ะฉันไม่เอาหรอกฉันอยากได้นมกับตานะคะ ฉันเก็บตังมาอดทนเก็บตังมาเพื่อสิ่งเนี้ย ฉันอยากได้ฉันอยากทำ ซินก็ เลย จะมาบอกเรา90ว่า ซินจะได้ไปเปลี่ยนนม <laughs> ซินจะได้ไปเปลี่ยนนม แล้วก็ซินก็จะทำตาไปเลยเพราะว่าที่เกาหลีเนี่ย การที่จะอยู่ภาคใต้แล้วก็ไปทำที่ภาคกลางเนี่ยเหมือนกับซินอยู่ภูเก็ตแล้วบินไปทำที่เกาหลีไอ้ที่บินมาทำที่กรุงเทพอย่างเงี้ยซินก็ต้องมีที่พักมีนู่นมีนี่มีนั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็ยุ่งยากในระดับหนึ่งเหมือนกันดังนั้นไปทีเดียวก็ให้มันเจ็บทีเดียวนะคะไปทีเดียวก็ไปให้มันเสร็จทีเดียวไปเลย ดังนั้นท่านผู้ชมก็จะเจอซินทำนมกับทำตา <laughs> ซึ่งทำนมน่ะมันไม่ได้ณบัดนาวณตอนนี้ที่ซินคิดน่ะนมนี่คือแผนการอันสุดท้ายเลยที่ซินจะทำนะคะคือจริงๆนะซินน่ะอยากโมหน้ามากกว่าอยากค่อยๆทำหน้าอยาก modify หน้า แต่ว่า นมเนี่ยมันมาเป็น มันมาอะไรที่มันจะต้องทำแล้วมันจะต้องทำก่อนอันดับแรกเพราะมันซึม ซิงก็มีหน้าอกหน้าใจนะคะแต่ซิงก็จะให้ดูคร่าวๆเนาะซิงก็เป็นคน ก็คือทำมาจากไทยนะมันโอเคมันโอเคแล้วล่ะ นะคะแล้วซิงก็เป็นแผลผ่าตัดตรง จุกจีนะคะ ตรงนี้ แล้ว มานั่งคิดอีกเยอะแยะมากมาย ก็คนมีนม มาตั้งแต่แรก คนมี ส่วนทรงองค์เอวคือมันพอมามีนมพอมามีหน้าอกแล้วมันจะมีเอวขึ้นแล้วถ้าซินไม่มีหน้าอกซินก็ปุ้มปุ้ยแบบตรง เป็นถังไม่ <laughs> มีส่วนทรงองค์เอวอะไรเลยไม่มีส่วนเว้าส่วนโค้งอะไรเลยนมเนี่ยช่วยซินได้มากเพราะซินจะมีเอว นมมีเอวมากขึ้นอ่ะมีเอวขึ้นแต่ถ้าสมมติว่า ซินไม่มีนมซินก็จะเป็นอย่างเงี้ย <laughs> ซินก็จะเป็นป้อมๆ <laughs> จริงๆเพราะซินเป็นคนอ้วนนะคะตอนนี้นะซินอ่ะอ้วนซินเป็นคนอ้วนแต่หน้าเล็กดังนั้นนะจะดูเหมือนซินผอมแต่จริงๆแล้วซินไม่ผอมนะคะซินอ้วน ความ feeling ของเรานมเนี่ยมันช่วยเสริม ได้ทุกอย่างช่วยเติมได้ทุกอย่างนะคะช่วยเติมได้ทุกอย่างแล้วถ้าซินไม่มีนมขึ้นมาเนี่ยซินตายอย่างเขียนเลยอยู่ในโลกนี้ไม่ได้อยู่ในโลกนี้ไม่ได้พูดเลย มันก็เลยกลายเป็นว่า เนี่ยค่ะ ถามว่าซินติดศัลยกรรมไหมอ่ะ ซินแก้ไขส่วนที่บกพร่องมากกว่านะคะซินพูดเลย จะพูดยังไงก็แล้วแต่ จะติดหรือไม่ติดอะไรก็ช่างเถอะแต่ซินคิดว่าซินมาเกาหลีแล้ว มันคือวิวัฒนาการ ของเกาหลี มันคือความ smooth ของเกาหลีที่เขาทำขึ้นมาดังนั้น มาถึงเกาหลีแล้วซินก็อยากทำ ให้มัน เสร็จสิ้นกระบวนความไปเลยนะคะอันไหนที่เขาเก่งเรื่องไหนก็คือทำบ้านนี้ให้มันเสร็จไปเลย ส่วนเราจะกลับบ้านหรือว่าเราจะอะไรนะถึงเวลานั้นเราค่อยว่ากันอีกทีคือมาแล้วก็ทำให้มันเสร็จไปซะมันจะได้นอนตายตาหลับแค่นั้นแหละซินคิดแค่นี้เสริมความรู้สึกตัวเอง เนี่ยคือสิ่งที่ ซินกำลัง งองแงงเงอะงะอยู่ ช่วงเนี้ยเพราะมันจะได้ใช้เงินก้อนใหญ่ ซึ่งมันมาแบบ ผิดขั้นไปหน่อย <laughs> มันมาผิดขั้นไปหน่อยเราดันจะได้ทำนมก่อน ก็ ทำให้มันเสร็จๆไปตรงที่ว่า ตัวเขาอ่ะ เขาก็จะได้มั่นใจใน กระบวนการ การผ่าตัดของบ้านเขาเพราะว่าซินพูดไปว่าซินทำที่ไทยน่ะก็อาจารย์หมอเลยนะคะอาจารย์หมอที่เก่งเลยนะ ท่านก็ อยู่ใน YouTube อยู่ในอะไรอยู่ คือ เป็นอาจารย์หมอค่ะเป็นอาจารย์หมอเลยละแต่ว่ามันไม่ใช่ความผิดพลาดของท่านนะคะมันคือความผิดพลาดของวัสดุอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยซินก็มาดูอีกทีว่ามัน ซึมจริงไหม นะคะมันซึมจริงไหม ก็ ไอเรื่องนี้ก็เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเนาะซินมาบอกให้ ว่า ซินจะได้ ทำได้เปลี่ยนได้ ศัลยกรรมครั้งใหญ่เกิดขึ้นอีกแล้วนะคะก็คือส่วนการดึงหน้าดึงนู่นดึงนี่หรือว่าทำให้อันนี้น่ะซินคิดว่ามันเป็น ศัลยกรรมเล็กนะคะเราไปจัดเมื่อไหร่ก็ได้แต่ว่าไอ้ที่ผ่าตัดจริงๆจังๆเนี่ย มัน เป็นการเคสผ่าตัดเนี่ย ซินถือว่า มันค่อนข้างเป็นเคสใหญ่ในการทำของตัวเองนะคะดังนั้นมันก็ ซินนะมีโอกาสได้ทำเร็วๆนี้ก็มาบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะคะว่า ซินเจอสิ่งนี้ในร่างกายแล้วก็สามีก็ worry ในเรื่องหน้าอกมากนะคะ แต่ซินนะ ซินไม่เอาออกนะคะซินไม่เอาออกซิน เขาเรียกว่าซินจะเปลี่ยนนะคะซินไม่ใช่ว่าเอาออกไปเลยซินจะเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนให้มันเป็นของเกาหลีให้มันเป็นหมอเกาหลีทำเพื่อความสบายใจของสามีแต่จะไม่อยู่โดยปราศจากไม่มีนมอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะไม่ได้ <laughs> จะต้องแค่เปลี่ยนของซินเท่านั้น ไม่สามารถที่จะอยู่โดยไม่มีนมได้นะคะ มันต้องมีนมเป็นของตัวเอง <laughs> ซินถึงจะอยู่ได้ เจ้าแม่ศัลยกรรมให้ขาดสิ่งนี้ไม่ได้หรอกนะคะซินเป็นเจ้าแม่ศัลยกรรมทำทุกอย่างยกเว้นตาดำ <laughs> บอกเลยแต่ว่า ทำโดยที่ไม่ได้เปลี่ยน ไม่ได้ทำโดดเด่น อะไรมากมายแบบดึงออกมาแต่ว่า ทำให้มัน คงอยู่ในรูป คือให้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่จริงๆแล้วนะตัวซินเองนะอยาก make over นะซินอยาก make over มากซินเปลี่ยนหน้าซินอยากเปลี่ยนหน้านี้มากเลยซินอยากเปลี่ยนทรงหน้าซินมากซินอยากเปลี่ยนแบบให้เห็นได้ชัดเจนแต่ทีเนี้ยนะผัวซินมันไม่ผ่านครม.ผัวเนี่ยมันน่าเบื่อมาก มันไม่ผ่านครม.ผัวเพราะว่า ฉันไม่อยากให้เธอเปลี่ยนหน้า <laughs> ผัวซินก็บอกไม่อยากให้ซินเปลี่ยนหน้าฉันชอบหน้านี้เพื่อนว่าโอ๊ยนะ เขากลัวซินเป็นหน้า robot เขากลัวซินเป็นหน้า ศัลยกรรมอะค่ะ ซินก็บอกว่ามันก็ต้องศัลยกรรมมาเพื่อการนี้ไง อะไรอย่างเงี้ย ทำศัลยกรรมมาแล้วเขาไม่รู้ศัลยกรรมแล้วก็จะทำทำไม <laughs> ทำก็ต้องเห็นเด่นชัดสิอะไรอย่างงี้นะคะ ทำก็ต้องเห็นเด่นๆฉันทำจมูกมาแล้วยังจะมานั่งเลงว่ามันทำหรือมันไม่ทำอย่างเงี้ยไม่ได้มันต้องบอกว่าฉันทำมาอะไรอย่างเงี้ยเห็นชัดเลย แต่เกาหลีก็ไม่ประมาณนี้นะคะเกาหลีก็ทำให้มันเหมือน ให้มันธรรมชาตินะ <laughs> ซินเหนื่อยกับการเป็นธรรมชาติมากธรรมชาติลงโทษฉันเหรอเลย ซินประมาณนี้นะคะ ประมาณแบบถ้าทำแล้วน่ะ ชัดเจนไปเลยเด่นๆไปเลยให้มันรู้เลยว่าฉันทำมา แกกลัวหน้าเป็น robot สามีกลัวหน้าเป็น robot จินบอกว่าฉันชอบ robot ขัดใจแม่มากเลยนะคะสามีขัดใจ ก็สิ่งก็จะเป็นทิ้งหน่อยๆนะคะนั่งทะเลาะกันอยู่แต่ไอ้เรื่องนมเรื่องศัลยกรรมเนี่ยเป็นเดือนแล้วค่ะจริงๆ ซินบอกว่า ปะผัวสบอ <laughs> จริงๆนะ บางทีนะ มันยุ่งยากมากนะปะผัวสบอ ไม่ได้คิดจะเปลี่ยนผัวใหม่นะคะ ประมาณว่า ถ้ามันยุ่งยากมากนะก็อย่า มีคนมาตั้งตัดสินใจแทนไม่ต้องไม่มีคนมานั่งขัดใจ ยังไงไปอยู่คนเดียวดีไหมให้มันตามใจตัวเองได้ <laughs> อะไรแบบเนี้ย การขอสามีเรื่องศัลยกรรมเนี่ยมันขอยากยิ่งกว่าขอตังค์อีกนะ ขอตังค์นั้นของ่ายนะสำหรับจินน่ะ แต่ขอเรื่องศัลยกรรมเนี่ยมันขอยากยาก หรือว่าเงินเขา แล้วเอาไปทำอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยแต่ว่าเงินเขาเนี่ยมันก็เงินส่วนของเขานะซินก็ไม่ได้คิดจะแตะต้องอันนี้มันเงินจริง เงินที่เรา เก็บหอมรอมริบมา เงินที่เราอดออมมา คือซินก็ไม่ได้ใช้จ่ายอะไรฟุ่มเฟือยเพราะว่าซินต้องเก็บไว้เพื่อการนี้เก็บเขาเรียกว่าเก็บเพื่อเติม feeling ตัวเองโดยการสิ่งนี้โดยที่จะได้ไม่ต้องไปขอเขาไม่ใช่อยากทำอะไรก็ไปขอ ไม่ใช่แต่ให้เงินเรามาเนี่ย เราก็เก็บสิ่งนี้เพื่อที่จะได้เติม feeling ตัวเองตรงนี้ ซินก็คิดว่ามันก็โอเคแล้วโดยที่เราก็ไม่ได้ไปแตะเงินขอเงินเขาพิเศษ ซินก็ไม่ได้ไปขอเงินเขาพิเศษ คือเงินตัวเองนี่แหละจะไปทำนะ แต่เอาไปเอามาไอ้ที่เก็บมาทั้งหมดเนี่ยมันก็ไม่มีความหมายเพราะเขาไม่ให้ไปทำ ไม่ให้ทำ มันก็เลย ซินก็เลยเป็น feeling down อีกแล้วนะคะ ซินไม่มีอะไรโฟกัสมากหรอกค่ะชีวิตซินอะ โฟกัสแต่เรื่องตัวเองเพราะว่า ไม่มีลูกการไม่มีลูกอ่ะ มันก็มีแต่ จะเติม feeling ตัวเองให้เต็มเติมความรู้สึกตัวเองให้เต็ม แค่นั้นค่ะ มันน่าสิ่งมากเลยแต่ก็นะคะ ซินก็จะมาเล่า อันเนี้ยซินมาบอกกล่าวไว้เฉยๆว่าสักวัน อาจจะภายในปีนี้คุณจะได้เห็นว่าซินไปทำศัลยกรรมเสริมนมนะคะไปเปลี่ยนนม แล้วก็ทำตาไปเลยซินก็จะทำตาไปเลยเพราะตาซินมันปลือนะคะมันปลือมันคือมันเหมือนไม่ เหมือนคนง่วงนอนตลอดเวลามันไม่สดชื่นนะคะหนังตามันหนัก ตาเนี่ยซินทำมาเมื่อตอน20ปีที่แล้วเหมือนกันนะคะ ตอนช่วงประมาณ22 23ค่ะตอนนี้ซินก็42แล้วมันก็คือค่อนข้างจะหนังตามันหนักแล้วนะคะซินก็ต้องไปเย็บขึ้นนะคะ ก็อันนี้ก็เดี๋ยวเป็นเรื่องของ สภาวะร่างกายซินมาบอกเล่า90ให้ฟังนะคะซินก็ต้องทำแน่ๆล่ะเพราะซินเป็นเจ้าแม่ศัลยกรรมนะคะพูดเลยซินชอบการศัลยกรรม สวย จะบอกว่าซินสวยด้วยมือแพทย์อะไรก็แล้วแต่นะคะ อะไรก็แล้วแต่พูดได้เพราะว่า พอทำมาแล้วซินมีความรู้สึก happy ซินมีความสุขกับมันซินก็อยากทำ ก็ เดี๋ยว อันนี้ก็พักไปเนาะตรงที่เดี๋ยวซินก็จะมาเล่าเคสอื่นๆต่อไปเข้ามาสู่โหมดปกติในการเล่าเรื่องในเกาหลีต่อนะคะ เรื่องของซินก็ ดำเนินไปตามสถานการณ์เหมือนกันนะคะยังไม่ได้สิ้นสุดซะทีเดียวไม่ใช่ว่า expert รู้เรื่องไปทุกอย่างหรือว่าครอบครัวฉันไม่มีเรื่องเลยไม่ใช่นะ มีเรื่องเข้ามาให้นั่งคิดนั่งทบทวนนั่งพิจารณานั่งปรับ นั่งพูดคุยกับสามีอยู่ตลอดเว เหมือนกันนะคะ พูดคุยกับ พูดคุยกับผัวน่ะซินไม่พูดเรื่องไม่พูดตะเกาหรอกเนาะพูดคุยกับผัวมันเป็นเรื่องยาก มัน แต่ละเรื่องกว่าจะให้เข้าใจกันนะมันเป็นอะไรที่แบบ นะคะไม่ได้อยากเปลี่ยนผัวแต่อยากอยู่คนเดียว ไม่ได้อยากเปลี่ยนผัวหรอก มันก็ไม่ใช่เปลี่ยนคนนี้แล้วจะได้คนใหม่ที่จะ perfect กว่าคนนี้ดีกว่าคนนี้มันก็ไม่ใช่หรอกคนนี้ก็ดีแล้วล่ะแต่ มันยากมากกว่ากับการได้อยู่คนเดียวอ่ะมันทำไมยากจริง เฮ้ย นะ อยากมีสามี อยากมีสามีเพื่อที่จะไม่ได้อยู่คนเดียวอยากมีเพื่อนในอนาคต อยากมีอะไรที่มันมาเติมเต็ม feeling ตัวเอง ไม่อยากอยู่คนเดียว home alone ไม่อยากมีความรู้สึกโดดเดี่ยว แต่พอมามีแล้ว อะไรที่มันเป็น สองความคิดสองความรู้สึก สองการนึกคิด คิดคนเดียวไม่ได้มันต้องคิดควบสองควบสาม มันต้องคิด บวก ผนวก feeling ของคนอื่นมาร่วมด้วย มันอึดอัดมันอึนอวนมันอึดอัดน่ะซินมีความรู้สึกว่าซินอึดอัดน่ะ มันก็ขนาดนี้เลยเหรอว่ามีผัวน่ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็คงเป็นเหมือนกันเนาะ ซินว่าเขาก็คงเป็นเหมือนกันทำไมต้องมานั่งรับผิดชอบอีนี่ <laughs> เงินเขาต้องมาแบ่งอีนี่ทำสวยอย่างเงี้ยเนาะก็คงจะเป็นเหมือนกัน ซินก็พยายามคิดตรงนี้แล้วนะคะ แต่ว่า พยายามคิดแก้ต่างให้กันและกันซินก็พยายามแก้ต่างให้สามีเหมือนกัน ซินก็แก้ต่าง มันจะพูดเองเออเองไปเลยมันก็ไม่ได้ซินก็ต้องมานั่งแก้ต่างให้สามีอีก เขาก็ไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องมานั่ง แบกรับภาระฟีลลิ่งของเรา อะไรมากมาย น่าเหนื่อยนะคะซินนะน่าเหนื่อย ซิน พูดจริงๆนะก็ไม่สามารถที่จะ ไปบอกคนอื่นก็ไม่ได้แล้วค่ะแม้แต่ฟีลลิ่งตัวเองยังตัดสิ่งนี้ไม่ได้เลย ถ้าเมื่อไหร่ตัวเองเติมเต็มตัวเองได้เมื่อไหร่นะก็คงจะมีแนวทางไปบอกน้องๆเขาอยู่หรอก แต่ตัวเองก็ยังเซโลงังอยู่ เซโลงังในเรื่องนี้นะพี่ซินก็เซโลงังในเรื่องนี้เหมือนกัน พี่ซินก็ไปไม่เป็นเหมือนกันในเรื่องนี้ อย่างว่าแล้วเนาะเคสใครเคสมัน แต่ละเรื่องแต่ละราว บางคนก็มีสิ่งนั้นบางคนก็อยากเติมเต็มแค่สิ่งนั้นสิ่งเดียวเล็กๆน้อยๆซินก็เล่นงานใหญ่งานหนักอึ้งให้สามีเพราะเรื่องศัลยกรรมมันเป็นเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงนะคะการเปลี่ยนแปลงในร่างกายมันก็หนักอยู่แหละ แต่มันก็ตัดไม่ได้นี่ขนาดว่าป้าแก่แล้วนะป้ายัง setting อารมณ์ตัวเองไม่ได้เลย อันนี้สำหรับน้องๆนะ <laughs> ถือว่าคุยสำหรับน้องๆเนาะ เฮ้ย ค่อนข้าง คิด ให้มันถี่ถ้วน สิ่งก็ อึงอวนอยู่กับตัวเองนี่แหละค่ะ ตอนแรกอยากจะทำหลังจากที่พ่อแม่เขาจากไป แต่ว่า นมเนี่ยมันต้องรีบทำแต่ทีเนี้ยพอจะทำน่ะมันก็ต้องทำให้หมดเพราะมันได้พักทีเดียวแล้วมันก็ อยากทำให้มันเสร็จไปซะอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ใช่อยากทำให้มันเสร็จพอแล้วแล้วนะคะคือหมายความว่าไปทั้งทีก็ให้มันได้สักสองสามอย่างมาอะไรอย่างเงี้ยซะ เพราะว่ายังไงก็จะต้องทำอยู่แล้ว มันได้อดข้าวอดน้ำไปแล้วมันได้นอน เขียงละมันได้ขึ้นเขียงละ ก็ปาดมันให้ได้หมด ค่ะซิงก็มาบอกเล่า90แค่นี้นะคะสำหรับตอนนี้ EP นี้ ว่าจะได้ไปขึ้นเขียงผ่าตัด หน้าอกนะคะไปทำการเปลี่ยนแปลงมันซะ อันเก่าที่เขาคิดว่าไม่ดีก็เปลี่ยนมันไปเอาอันใหม่เข้ามาเอาของเกาหลีให้มันแล้วใจเกาหลีนะคะเอาของเกาหลีให้มันแล้วใจเกาหลีหมอเกาหลีเขาจะได้พูดแบบว่าหมอเกาหลีเนี่ย the best และสำหรับเขานะคะ ก็ คอยติดตามนะคะ ว่า สิ่งจะได้ทำ เมื่อไหร่อะไรยังไงเดี๋ยวมาบอกอีกทีหนึ่งแต่อันนี้บอกเล่า ไว้ก่อนล่วงหน้า ว่าจะได้มี EP การทำหน้าอกกับทำตานะคะ ขอบคุณค่ะ